เทียบระดับโลก Volleyball World เลือกนักวอลเลย์บอลสาวไทยคนนี้ โปรโมท VNL สองพันยี่สิบสี่ สมตำแหน่งลูกรักจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับความเคลื่อนไหวก่อนศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเปิดฉากขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ โดยล่าสุดค่ะทาง Volleyball World ได้ทำการโปรโมทความเคลื่อนไหวก่อนศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ โดยได้ทำการโปรโมทการแข่งขัน โดยองค์กรลูกยางโลกได้นำภาพสี่ดาวตบหัวเสามาโพสต์พร้อมให้แฟนลูกยางทั่วโลกได้เลือกนักตบสาวที่ชื่นชอบ และหนึ่งในนั้นนะคะมีวอลเลย์บอลสาวไทยของเราด้วย นั่นก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี เคียงข้างฮันเดบาลาดิน ทีมชาติตุรเคีย กาบี้ ทีมชาติบราซิล ลาสัน ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ก็เรียกได้ว่าสาวไทยของเรานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทีมค่ะที่ Volleyball World ให้ความสำคัญนะคะ โดยเลือกบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีมาขึ้นโปรโมทในครั้งนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ หลังจากที่แฟนๆวอลเลย์บอลได้รู้ข่าวว่าบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีได้ขึ้นโปรโมทของ Volleyball World ก็มีคอมเมนต์นะคะ ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์บางส่วนกันบ้างเลยดีกว่าค่ะ ไทยแลนด์ดินแดนแห่งวอลเลย์บอล ทั้งน่ารักทั้งเก่งอีก สู้ๆนะไทยแลนด์ สุดยอดเลยบุ๋มบิ๋ม น่ารักค่ะบุ๋มบิ๋ม สุดยอดเลยปังปังเลิศเลิศ บุ๋มบิ๋มเก่งมาก เหมาะสมตำแหน่งลูกรักจริงๆ น่ารักมากบุ๋มบิ๋ม เก่งสุดยอดถึกทนต้องยกให้คนนี้ และนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนค่ะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลเองเข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน และก่อนหน้านี้นะคะที่แอดได้ทำคลิปนำเสนอไปว่าเพียวอัชราพรคงยศจะไม่ได้ลงไปช่วยในสนามแรกนะคะ เพราะว่ายังมีอาการป่วยฟื้นร่างกายไม่ทัน แต่สนามที่สองและสามก็น่าจะพร้อม โดยล่าสุดอัชราพรก็ได้ระบุว่า ตอนนี้ร่างกายกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ แต่กำลังทำร่างกายให้กลับมาเร็วที่สุด เพื่อให้กลับมาช่วยทีมให้ได้เร็วที่สุด ระหว่างนี้ก็พยายามทำร่างกายเรียกความแข็งแรง ความทนทาน และพละกำลัง ให้มันฟื้นตัวให้ได้มากที่สุด เพราะยังมีเวลาอีกประมาณ สาม อาทิตย์ก่อนสนามสอง หนูก็จะอยู่ที่นี่เพื่อทำร่างกายให้พร้อมมากที่สุด เพราะว่าตนเองก็อยากเล่นรายการนี้มากๆ ครั้งแรกในลีกญี่ปุ่น พอเราได้แชมป์แรกถ้วยจักรพรรดิ มันก็เป็นรางวัลของการออกไปผจญภัย พอได้แชมป์ลีกก็รู้สึกว่าคุ้มที่ก้าวออกจากเซฟโซน สหรัฐเป็นทีมที่แข็งแรงและเร็วมากด้วย เสิร์ฟก็ดี ถ้าเราอยากเก็บแต้มให้ได้ ทีมเราต้องเตรียมพร้อมกับการรับบอลแรก ทั้งการเสิร์ฟและการบุก เขาเป็นทีมที่ระบบทีมดีมาก เราต้องสู้อย่างเดียว มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมด เล่นกับโคกะก็ดีค่ะ เพราะว่าตอนอยู่ทีมชาติก็จะเป็นอีกอารมณ์นึง ตอนอยู่ในลีกก็จะมีความผ่อนคลายมากขึ้น เพราะว่าตอนอยู่ทีมชาติหนูมองว่าเขาแบบค่อนข้างที่จะนิ่ง ไม่ค่อยเห็นเขายิ้มแย้มหัวเราะ แต่พออยู่ในทีมตอนเล่นลีกก็รู้สึกว่าเห็นเขามีมุมยิ้ม หัวเราะน่ารักของเขา โดยสรุปนะคะ เพียวอัชราพรจะไม่สามารถลงแข่งได้ในสนามแรกนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันในสนามที่สองและสามค่ะ ซึ่งทางสมาคมก็จะส่งนักวอลเลย์บอลคนอื่นขึ้นไปแทน ซึ่งแอดคิดว่าน่าจะเป็นวิภาวีศรีทองค่ะ ที่จะได้ขึ้นไปเป็นหัวเสาแทนเพียวอัชราพร เนื่องจากว่า วิภาวีนะคะ เด่นทางด้านเกมรับและเกมรุก ซึ่งก็ต้องมารอดูวันแข่งอีกครั้งนึงค่ะว่าฟอร์มการเล่นจะเป็นอย่างไร สำหรับโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ของทีมชาติไทยสัปดาห์แรก แข่งขันกันที่ประเทศบราซิลนะคะ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สหรัฐพบไทย เวลาตีสามสามสิบนาทีของคืนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม วันที่ สิบแปด พฤษภาคม เซอร์เบียพบไทย เวลาเที่ยงคืน เป็นคืนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ไทยพบแคนาดา เวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ไทยพบเกาหลีใต้ เวลาตีสามสามสิบนาที คืนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกนัดด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ